สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมาที่ สวนเกษตรนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ ก็จะมีสวนเงาะแล้วก็ที่ทางเข้านี่เป็นทุเรียนนะครับ ยาวเลยฮะ ทุเรียน นี่เดี๋ยวเดิน <laughs> จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายนะครับแต่ก็ว่า นี่อุ้มลูกมาด้วยนะฮะมือนึงก็ถ่ายไปด้วย เดินทางเข้ามานะครับ ก็ ทุเรียนฮะ เดี๋ยวจะไปเก็บเงาะสดๆนะครับ นี่คือทุเรียน ต้นทุเรียนนะฮะ มา ไปดู เงาะนะครับสดๆทุเรียนคู่กับเงาะเนาะนี่ฮะทุเรียน ต้นมันเริ่มเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนมือแป๊บนึงฮะ อึ๊บ โอเค เดินมาฮะ นี่ครับอุ้ยเงาะ วันนี้จะมาเก็บเงาะสดๆเลยนะครับดูฮะ เงาะจริงๆเลยครับวันนี้ นี่นะครับ เงาะ โอ้มัน ต้นไม่ได้สูงมากนะฮะ แต่ออกลูก นี่ อ่ะนี่คือเงาะ โอ้ทุเรียนกำลังจะออกนะครับผมว่าไม่น่าจะเกินปีหน้านะ หรือไม่แน่ใจน่าจะมีออกบ้างนะผมว่านะ เนี่ยอ่ะมาดู เงาะ เนี่ยฮะ ใช่ว่าจะมีแต่ ตะวันออกนะครับนี่คืออีสานนะฮะ
เขาจะเก็บไปกินไหมอ่ะ
เก็บกินครับลุง อีสานนะฮะดูฮะ เงาะจริงๆโอ้ เดี๋ยวเราจะเก็บจากต้นสดๆเลยนะฮะ ต้นสดๆเลย อ่ะพี่คนกินได้เหรอครับ นะเขาไม่ได้ฉีดยาใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> อ่ะ โอ้ต้องเก็บสดๆแบบนี้ <coughs> เตรียมต้นเลย
เต็มต้นเลย นู่นก็มีนะ
อุ้ยจริงๆ แต่รถเข้ามาไม่ได้นะจอดไว้
จะกินอ่ะ
ไม่ได้
จะกินอีกเหรอ
อย่ากินอีกเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
นั่นไงนั่นไง
นี่โอ้โห ตอนนี้ดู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 
อันจังเลย
เดี๋ยวผมซูม ให้ดูฮะสูงเลยนี่ เนี่ยฮะ นี่คือเงาะนะครับ เต็มต้นเลย นะฮะ นี่ แต่ว่าอ่านี่ยังไม่สุกดีเท่าไหร่เดี๋ยวสีแดงๆโอ้โน่นนะฮะ บนนี่โอ้ แสงมันสะท้อน มัน โอ้อันนี้ดกมากฮะ นี่คืออีสานนะครับไม่ใช่ตะวันออกนะฮะต้องย้ำก่อนนะ โอ้ ดูฮะเนี่ย สดๆจากต้นนะครับวันนี้กะว่าจะมา เหมานะฮะ เหมาสวนเลย <laughs> เอาไปกิน นี่คือจากไร่ จากต้นนะฮะกำลังเก็บอยู่ โอ้ทุเรียนเดี๋ยวถ้าทุเรียนออกนะฮะก็จะให้ได้ได้ชมกันอีกรอบนะฮะอ่ะนี่คือ อ่าการมาชิม เงาะสดๆจากไร่นะครับอันนี้เขาน่าจะเก็บไปบางส่วนแล้วนะฮะ นี่สวนเงาะนะครับแล้วก็สวนทุเรียนที่อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ใกล้บ้านมากนะฮะ เป็นสวนของเพื่อนนะฮะของแฟน นี่นะครับ อ่ะขอบคุณนะครับวันนี้ก็อ่าให้ให้มาดู เงาะนะครับที่สามารถที่จะปลูกได้ในภาคอีสานแล้วก็ทุเรียนนะฮะทุเรียนจริงๆบ้านบ้านอ่า บ้านหมู่บ้านนี้มีนะครับมีนะฮะน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกัน นะฮะ ทุเรียนกาฬสินธุ์นะครับอ่ะขอบคุณนะครับ ก็ ให้ชมบรรยากาศคร่าวๆ